ซึ่งการเจริญอบรมอริยมรรคเนี่ยนะในส่วนเหล่านี้เนี่ยนะ ถ้ามองไปแล้วเนี่ยการรักษาศีลก็เหมือนกันนะมองในแง่รักษาศีล รักษาศีลเนี่ยถ้ามีปัญญาที่เป็นกัมมัสสกตาสัมมาทิฏฐิใช่ไหม สมมติว่า วัตถุประสงค์จะรักษาศีล ใจก็มาตรึกเรื่องศีลก่อน วิตกกะมาคิดเรื่องศีล คือมีปัญญารู้แล้วว่า รักษาศีลมีคุณอย่างไร ไม่รักษาศีลมีโทษอย่างไรใช่ไหมก็มีความรู้อันนี้ก็มาตรึก รักษาศีลดีอย่างนั้นดีอย่างนั้นก็เลยพอมาตรึกครุ่นคิดแล้วว่าคำนวณดูแล้วว่าเราต้องพูดอะไรบ้างไม่ต้องพูดอะไรบ้างเป็นต้นก็ วาจาก็ดี ก็จะรักษาวาจาได้เมื่อรักษาวาจาได้นะกายก็รักษาได้ถ้ารักษาวาจาได้นะจะรักษากายได้ ถ้ารักษากายกับวาจาได้อาชีพก็รักษาได้ ก็รักษาอาชีพได้เมื่อรักษาอาชีพอย่างนี้ก็ต้องพระองค์บอกว่าอย่าเกียจคร้านให้เพียร เพราะศีลเนี่ยนะบางอย่างเนี่ยจะต้องเพียรใช่ไหมจึงจะรักษาได้เช่น ศีลมีอาชีพเป็นที่8เนี่ยนะ ถ้าไม่ขยันจริงๆนะประกอบสัมมาอาชีพไม่ได้คนเกียจคร้านไม่สามารถ ตั้งอยู่ใน สัมมาอาชีพได้เพราะสัมมาอาชีพนั้นต้องมีความเพียร แล้วก็ผู้ที่เพียรก็เพียรอย่างมี สติโดยเฉพาะมีสติที่รู้ว่าถ้าทุศีลแล้วมีโทษอย่างไร รักษาศีลและดียังไงถ้ามีสติดีสมาธิก็จะตั้งมั่นถ้าสมาธิดีอย่างนี้จะมีปัญญา อีกระดับหนึ่ง เพราะสมาธิตัวนี้คือสมถะ ก็จะเจริญอะไร วิปัสสนาปัญญาขึ้นมาแล้ว พอวิปัสสนาปัญญาก็จะไล่ไปอย่างไง ถ้าสมาธิดีตั้งมั่น วิปัสสนาปัญญาดีมรรคปัญญาจึงจะเกิด ถ้าอริยมรรคเกิดนะพวกนี้จะมาบริบูรณ์ประชุมกันทั้งหมดเพราะการเจริญตัวปัญญาวิปัสสนาก็เพื่ออริยมรรคใช่ไหมสัมมาสังกัปปะเป็นต้นก็เพื่อ อริยมรรคก็จะเจริญไงพวกนี้ทั้งหมดมีที่สุดอยู่ยอดอยู่ที่เดียวคือ อริยมรรคเนี่ยนะ อันขณะอริยมรรคนั้นจึงเป็นการประชุมธรรมะทั้งหมด